เช็คฮาร์ดดิสก์ของเราว่ายังปกติดีอยู่หรือเปล่า แค่มีโปรแกรมนี้แล้วก็กดปุ่ม Start ปุ๊บ ก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยสุขภาพยังดีอยู่หรือเปล่า หรือว่าถ้ามีจุดแดงๆเนี่ยอาจจะเสียแล้วก็ต้องทำใจต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับโปรแกรมนี้ในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องแนะนำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมมาเราพูดถึงคลิปวันนี้เดี๋ยวคลิปวันนี้ก็จะเป็น trick การใช้งาน Windows นะครับผมซึ่ง trick วันนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ทั้ง Windows 10 แล้วก็ Windows 11 เนาะวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คฮาร์ดดิสก์นะผมเช็คฮาร์ดดิสก์ว่าฮาร์ดดิสก์ของเราที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันปกติหรือเปล่า มันเสียหรือมันพังอะไรหรือเปล่า คือผมต้องเท้าความแบบนี้ก่อนเนาะ คือบางคนเจอปัญหาอยู่ก็ใช้งานไปกระตุก เครื่องค้างบ้าง เครื่อง lag บ้างนะครับผม อยู่ๆใช้งานไปจอฟงจอฟ้าบ้างนะครับผม เปิดไม่ตรงไม่ติดบ้าง เปิดติดบ้างไม่ติดบ้าง อันนี้ก็มันก็มีหลากหลายสาเหตุเนาะ แต่ว่าเราอาจจะมองไปที่ทั้งตัว Windows หรือว่าตัวอุปกรณ์ก็แล้วแต่นะครับผม แต่ว่าวันนี้ผมจะมามองไปที่ตัวฮาร์ดดิสก์ก่อนว่าฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยมันผิดปกติหรือเปล่า มันอาจจะทำให้คอมพิวเตอร์ของเราค้างหรือว่าจอฟ้าได้นะผม บางทีมันอาจจะเสีย มีอะไรเสียหรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการเช็คหรือว่าตรวจสอบฮาร์ดดิสก์กันเลยนะครับผม โอเค เข้าไปที่ File Explorer เนาะหรือเรียกว่า This PC นั่นเองนะครับผม ก็ไปที่ Drive C หรือว่า Drive D ก็ได้ ซึ่ง Drive C ของผมกับ Drive D ของผมเนี่ยมันเป็นฮาร์ดดิสก์ก้อนเดียวกันอยู่แล้ว เป็นลูกเดียวกันอยู่แล้ว ผมจะเช็คแค่ Drive C ก่อนแล้วกัน ผมก็คลิกขวาครับผม คลิกขวาแล้วก็เลือก Property ครับผม ถ้าเป็น Windows 11 ก็ Property นะ Windows 10 ก็ Property เหมือนกันนะครับผม กดคลิกขวาแล้วก็ มันจะมาประมาณนี้ผม ให้เราไปที่ Tool นะผม Tool ตรงนี้แท็บ Tool นะผม ให้เรากดที่เช็คตรงนี้ครับผม ปึ๊บนะผม scan drive นะผมก็คือมันจะไปตรวจสอบ Drive C ของเราว่ามันผิดปกติหรือเปล่า หรือมันมีอะไรเสียหรือเปล่านะผม อันนี้เป็นการตรวจสอบในตัวระบบของ Windows ก่อนเนาะ โดยที่เรายังไม่ดาวน์โหลดโปรแกรมนะผม เดี๋ยวรอมันประมวลผลหรือว่า process การทำงานของมันประมวลผลประมาณ 3-4 นาทีนะผม ก็ตอนนี้มีหน้าที่แค่รออย่างเดียวเนาะ รอผลลัพธ์อย่างเดียวครับผม ตอนนี้ของผมตรวจเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็จะขึ้นว่า Windows successfully scan the drive no error were found นะผมก็คือไม่มี error อะไรทั้งสิ้นเนาะ ก็คือ hard disk ปกตินะผม ลองสแกนได้ดีดู ได้ดีก็น่าจะเหมือนกันนะ เพราะว่า hard disk เป็น hard disk ก้อนเดียวกันนะผม ไปที่ Tool นะผม เช็คเหมือนกันนะผม ได้ดีนี่อาจจะเร็วหน่อยเนาะ เพราะว่าไม่มีข้อมูลเหมือนได้ C นะผม อันนี้ก็คือปกติไม่มีอะไร error นะผม อันนี้เป็นขั้นตอนแรกที่เช็คในตัวของ Windows เนาะ ต่อไปเราจะไปโหลดโปรแกรมนะผม โปรแกรมชื่อ HDTune นะผม HDTune พิมพ์ใน Google เลยครับผม ตามนี้ HDTune อันนี้ผมยังไม่เคยลองเล่นนะ คือโหลดครั้งแรกเหมือนกัน ลองเข้าไปดูเฉยแต่ว่ายังไม่ได้โหลดมา อันนี้จะโหลดไปพร้อมเพื่อนเลยก็กดลิงก์แรกครับผมจะขึ้นว่า HDTune ตรงนี้ครับผมกดเข้าไปเลย ก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บตรงนี้นะผม ซึ่งมันจะมี 2 เวอร์ชันเนาะ เป็นเวอร์ชันที่เป็นแบบธรรมดา แล้วก็เวอร์ชันที่เป็นตัวโปรเนาะ ซึ่งตัวโปรเนี่ยจะสามารถตรวจเช็คอะไรต่างๆเนี่ยได้เยอะมากกว่าเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเราจะเช็คแค่ตัวฮาร์ดดิสก์เฉยๆนะว่ามัน bad หรือเปล่า หรือว่ามันเสียหรือเปล่านะครับผม ก็จะเลื่อนลงมาล่างๆผมจะเห็นครับว่า HDTune ตรงนี้ครับผม 255.exe ตรงนี้ครับผม 628K นะผม กดเข้าไปดาวน์โหลดครับผม เซฟไว้ที่ดาวน์โหลดเนาะ อันนี้มีโปรแกรมเช็คแบตเตอรี่ด้วยเนาะ เนี่ยโปรแกรมเช็คแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเป็นไงบ้างนะ อันนี้โหลดเสร็จแล้วนะผมก็ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งได้เลย กด yes ไปครับผม กด next นะครับผม I accept next ไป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  install อันนี้ก็จะรันขึ้นมาเลยเนาะ ก็คือรันอัตโนมัติขึ้นมาเลย พอรันขึ้นมาแล้วปุ๊บ เราก็เลือกว่าเราต้องการสแกนฮาร์ดดิสก์ลูกไหน ซึ่งของผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกแรกๆก็คือฮาร์ดดิสก์ของผมเนี่ยมันเป็น 500 GB อยู่แล้ว เป็นก้อนเดียวอยู่แล้ว ผมก็เลือกที่จะสแกนตัว 512 GB นี้เลยเนาะ แล้วก็มาที่แท็บ Error Scan ครับผม ให้เรามาตรงนี้ Error Scan ตรงนี้ครับผม มันจะได้เห็นชัดเจนเนาะ มันจะได้เห็นชัดเจน มันมีหลายแท็บเนาะ ให้มันเรามาเลือกที่ Error Full Error Scan ตรงนี้นะผม แล้วกด Start ไปครับผม ปุ๊บเขาก็ทำการสแกนฮาร์ดดิสก์ของเรานะ ในที่เนี้ยผมเลือกเป็นแบบธรรมดานะ มันก็เลยช้านะผม ผมจะลองเลือกแบบเป็นแบบ Quick Scan ดูเนาะ ให้ผมแนะนำนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยสแกนเป็นแบบธรรมดาเนาะ ห้ามติ๊กถูกตรงนี้นะผม เพราะว่ามันจะไม่ละเอียดเนาะ เนี่ยผมจะเห็นภาพแบบรวดเร็วเฉยว่ามันสแกนแล้วมันจะเป็นยังไง ถ้าสแกนครั้งแรกเนี่ยแนะนำเลยห้ามติ๊กถูกตรงนี้นะผม เพราะว่ามันจะสแกนแบบผ่านๆนะแบบไม่ละเอียดนะผม ก็กด start ไปครับผม เห็นไหมมันจะขึ้นแบบรวดเร็วเลย ถ้าแบบ quick นะ ถ้าของใครขึ้นสีแดงเนี่ย มีจุดสีแดงเนี่ย อันนี้ทำใจไว้เลยว่าฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยน่าจะไปแล้ว น่าจะเกิดอาการจอค้างหรืออะไร อาการ Windows ค้างหรืออะไรต่างๆเนี่ย จอฟ้าเนี่ยอาจจะมาที่ฮาร์ดดิสก์นี่แหละ ย้ำนะผมให้ติ๊กถูกตรงนี้ออกเนาะ แล้วค่อยกดสแกน อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆว่าเวลากดสตาร์ทเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ ถ้ามันเร็วนะครับผม โอเคถ้าเรารู้แล้วว่าฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เสีย เราก็จะไปมองที่ Windows หรือว่าอาจจะมองที่ RAM ตัวการ์ดจออย่างเงี้ยก็ได้นะผม ก็ลองนำไปปรับใช้กับการใช้งานดูเนาะ เผื่อมันจะมีประโยชน์ในการตรวจสอบฮาร์ดดิสก์ของเราเนาะผม จะได้รู้แล้วว่าเราควรทำยังไงต่อไปนะผม โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะ ใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผม เช่นเคยครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ